วาสนาส่งถึงไม่ทำเลถูกต้อง ก็ทำให้เกิดความเจริญ แต่บางทีจิตมันจะเข้าไปสู่ภาวะจิตใจของเราทันทีเลยว่ามันรู้สึกหดหู่เห็นไหมคะสีชมพูสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกถึงการมีเรามีที่อยู่แล้วอยู่แล้วมีความสุขทำทำเลบ้านของเราให้เป็นศาลเจ้าแขวนอะไรแขวนโคมหรือเป็นอะไรไปใช่ไหมคะบางคนแขวนใส่ ถามว่าเป็น เป็นหมอดูที่กล้าพูดในเรื่องเต้ามันจะดูดสิ่งไม่ดีเข้าไปในตรงนั้นถามว่าในความเป็นจริงมันจะดูดได้ยังไง ว่ามันเป็นสิ่งเหลวไหลเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นทุกข์ใจฮวงจุ้ยไม่ดีก็คือบ้านที่รกฮวงจุ้ยว่าดิฉันต้องการเหตุผลในชีวิต ถ้าเหตุผลมาซื้อมารวมเป็นเงินถึง เจ็ดหมื่น เลยนะคะ เอามาศึกษานะคะมีเสือมีสิงห์มีอะไรมากมายไปหมดเลยทำเลถูกไหมคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เรียนรู้นิดหน่อยไปทำมันไม่ใช่ภาพดอกไม้จะไปปรากฏด้านหลังทันทีใช่ไหมคะนี่คือ
ครับ MPR นะครับเรามีบริษัทสมาชิกซึ่งเป็นบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมที่มาเอ่อทั้งทั้งมาบตาพุดและนิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะครับจากหลายต่อหลายนิคมเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามบริษัท ทีนี้ในการจัดกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมของชมรมเราจะแบ่งเป็นเอ่อสามสามกิจกรรม ซึ่งในแต่ละปีเราจะทำกิจกรรม กิจกรรมแรกนี่ก็คือเกี่ยวกับทางด้าน ชุมชนทำจะทำกิจกรรมให้ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้หรือว่าเอ่อในในด้านต่างๆ หรือว่าการการการที่จะสร้างเสริมอาชีพให้กับเขานะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเอ่อเราจัดเป็นกิจกรรมฮวงฮวงจุ้ยศาสตร์เพื่อชีวิตหรือจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยอาจจะดูแปลว่างมงายแต่จริงๆแล้วมันคือภูมิศาสตร์แห่งชีวิตครับก็จะเป็นวิธีการที่จะบอกกับชุมชนว่าเอ่อกระบวนการจัดการการทำจัดบ้านที่มีความสะอาดนะครับ มีความถูกสุขลักษณะมีความถูกต้องแบบไหนมีวิธีการอย่างไร เพราะฮวงจุ้ยเนี่ยเกี่ยวกับพลังงานเอ่อที่จะทำให้ส่งผลในในในด้านดีกับคนในชุมชนครับ ซึ่งเราก็หวังว่าเนี่ยชุมชนจะกลับไป นำไปปรับปรุงเอ่อในที่บ้านของเขาในชีวิตของเขาให้ดีขึ้น